สวัสดีครับ ผมนายภูภาณ ล่องเพ็งครับ เรียนอยู่คณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ครับ ครูในอุดมคติของผมนะครับ คือครูที่ใจดีนะครับ ไม่ดุผู้เรียนสามารถเข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เอาใจใส่นักเรียนและเปิดรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนหรือของผู้เรียนนะครับ มีเหตุผลมีความรับผิดชอบ ไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวตัดสิน เรื่องของนักเรียนนะครับ มีความรู้มีทักษะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนและผู้เข้าเรียนได้ง่ายนะครับ เข้าใจง่ายสอนง่ายนะครับ มีความสนุกสนานไม่เครียดนะครับ มีบุคลิกที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะนะครับ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนได้ นะครับครูในอุดมคติของผมนะครับ จะไม่ได้แตกต่างจากคุณลักษณะที่นักเรียนต้องตั้งไว้นะครับ หรือผิดแปลกไปจากจรรยาบรรณครู แต่ครูในอุดมคติของผมคือ ครูที่สามารถ พูดคุยกับนักเรียนได้เปรียบเสมือน เป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนได้ทุก ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องใดนะครับ ขอบคุณครับ